เจ๊ได้แล้วว่า
เบิ่งเบิ่ง
เอาสวดน้ำไว้บ่อันนั้นเท่าใด
สุดท้ายเขาก็ไปเอาน้ำเมื่อกี้มากิน คนละถ้วย
มืด
แม่ก็มืด ดูของแม่จอย นี่ก็มืด
เรียบร้อย
คนละถ้วยแต่ว่าตัวยังบ่ทันอยากเทื่อ อันนี้ก็อุ่นท้องเตียน
บ่อันนี้ อยากกินข้าวแล้วเพราะบ่ได้กินข้าวสวยเนาะตื่นสวยแล้วมากินข้าวตอนนั้น10 โมง
นี่เนาะเป็น เงินของเราทั้งหมดทุกคนเลย
ของดิสันเนาะ1 ล้านกีบเนาะ
ของตัวก็เอาใส่แล้วได้ทุกคนเลย
นี่มันก็คือน้อย
อันนี้เป็นเงินตัวทั้งหมดเลย
ลูกปีตามคิวลูกปี
เบิ่ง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 มาเมียนเลยกัน
บ่เอาเดี๋ยวจะให้ฝากซักให้เดี๋ยวฝาก
โอกาสปีใหม่ขอให้พ่อแม่มีสุขภาพแข็งแรง
เสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ ความสีวิไลจง
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีมื้อที่ว่าพวกเฮาสิมาสมมาพ่อแม่เนาะมีทั้งโตยต้อมอ้ายเอ้ยหมดแล้วก็ อีหยังอีกบ่ฮู้เอ้ยนี้สิมาบ่เนาะ บ่ฮู้ว่าเราสิมาบ่อันนี้ มาแน่ มื้อนี้เอ้ยนี้ก็มาถือว่าเป็นมื้อที่ว่าครบหมดทั้งครอบครัวเลยเนาะถือว่า บ่มีไผพลาดเลยเพราะว่าช่วงปีใหม่เนาะช่วงปีใหม่เฮาว่าสิพากันสมมาก็คือ เดี๋ยวกับแม่เป็นโควิดเดี๋ยวกับโตยเป็นโควิดเดี๋ยวกับพ่อเป็นโควิดสินะเลยแบบว่ายืดเยื้อกันมาแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดตามประเพณีเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อก็บ่เคยเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมาดนละ ในครั้งนี้นี่ก็ มีโอกาสเนาะก็ หลายๆคนก็พร้อมเพรียงกันเนาะพร้อมเพรียงกันพากันมา อวยพรบ่แม่นอวยพรบ่ใหม่เนาะสมมาปีใหม่เนาะสมมาพ่อแม่หรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่ารดน้ำดำหัวเนาะแต่ว่าครั้งนี้คือสิบ่ได้เอาน้ำไปรด ไปหยังเนาะเพราะว่า บ่ลึง <laughs> บ่เคยจักเทื่อมีแต่แต่ละเทื่อก็บ่เคยแบบสมมาพ่อแม่จักเทื่อตั้งแต่อ้ายไปแต่งงานกับไอ้หมดเราเฮ็ดทุกปีเด้เราเคยเฮ็ดแต่น้อยๆแล้วก็ไอ้หมดเป็นคนพาเฮ็ดแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เลยพากันเฮ็ดมาทุกปีเลยเนาะก็เฮ็ดมาเดี๋ยวนี้ก็เป็นปีที่2ปีที่3มาแหละ อ่ะทุกคน มื้อนี้นี่ก็เฮาก็สิมาเฮ็ด ของกินนำกันก็คือ แม่สิพากันมาเฮ็ด ข้าวปุ้นหงสานั่นเองเนาะ นี่ กลึงกลิง
สิ่งที่คาดบ่ได้เนาะคือข้าวปุ้นหงสาต้องมี ค่ะ
คนมีค่าเนาะ
งามงามคันบ่มีค่ากับบ่แม่น
คันบ่มีค่าก็
เป็นข้าวปุ้นผงกะหรี่บ่ข้าวปุ้นนี่หยัง บ่แม่นหงสา
อู้เบิ่งดู อันนี้ทุกคน
โอ้ย
เจ้ามะพร้าวน้ำหอม เพราะว่าหมานี่แหละตัวปัญหานะนี่ นี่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  มากัดมะพร้าวเราเฮ็ดให้มะพร้าวมันเฮาขาดก็เลยว่าพากันเอามากินต้นหนึ่งอันนี้เป็นเจ้ามะพร้าวน้ำหอมเนาะมันมีน้ำบ่พอโอ้ดูดูดู กินได้บ่ว่าน้ำนี่
แล้วนะพอกินหมดแล้วน้ำ
นี่ดิ
อันละแม่นนำละลาที่
แอะ เสียบ
ก็น้ำมะพร้าวละ
ปานนี้แม่กินไหม
มะพร้าวแก่มะพร้าวเฒ่า
เจ้าข้าวเนาะเอาเครื่องนึง ไม่หมัก
อย่ามืดแม่
ไม่หมัก กระบาดอยู่ บ่หวาน <laughs> บ่แซ่บ บ่แซ่บบ่แซ่บ เคยไหมกินไหม
ก็แนวมันเฒ่าแล้วมันอีแซ่บอะเด้อเอ้ย
บ่แซ่บไก่
กระจึกแห่งนะ เจ้าค่ะ
แซ่บ
เอาเจ้าเยอะค่ะ จาง เจ้าหน่อยๆแซ่บ
เจ้ามะพร้าวที่ว่ามันออกต้นเนาะ นี่เราสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าต้นมะพร้าวที่ของเฮาที่ว่าเฮาเอามา เฮาก็เอาไว้เทิงนี่แหละทุกคนแต่ว่า อีอันนั้นมันร่วงนะ อีดำอีซูซิมันร่วง เฮาก็เอาไว้แต่เทิงเห็นบ่ เนี่ยผลงานมันนะโคตรมึน <laughs> พากันมาเฮ็ดของกินเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งแม่จ้อยเฮ็ดหยัง เฮลโล
ลวกผักบัว
ฮะ
ลวกผักบัวจิตำซื้อมะเพ็ดอีเจ้านามัน เฮ็ดนาแดงๆในสูตรของสาสูตรของสาต้องแก้วนำนา
สูตรหงสาต้องเจ้าน้ำหน้าเนาะ ต้องมีน้ำหน้าน้ำเจ้าเนาะอยู่ใส่เวลาใส่ข้าวปุ้น
ไกลไปแม่
ตามที่ตัวเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ
ไปเบิ่งอ่างไกล
นี่อันนี้เป็นหม้อที่ว่าเกี่ยมไว้เนาะ ยังบ่ได้ใส่อย่างเดียว
แต่ว่า
<laughs> เบิ่งยัง
ถ้าน้ำพุทธ
เบิ่งยังบ่ทันใส่อย่างเดียว สิ่งที่เราเกี่ยมก็คือ
นี่ไก่มื้อนี้เอาขาไก่สามตัว
นี่ มันบ่แซ่บก็บ่จักสิว่าอย่างนั้นเนาะทุกคนไก่ต้องมา 2-3 ตัว ตัวน้ำอันเดียวนึง แล้วก็อันนี้เนาะเอาเวลาเอาขั่วกับไปใส่ตัวน้ำเจ้าน้ำเฮ็ดให้สีมันงาม แล้วก็เป็นตากินตาแซ่บ ถือว่าครบเซตเนาะมื้อนี้เนาะนี่ แบบนี้เด้อ
เจ๊ได้หรอวะ
เบิ่ง
เอาสวดน้ำไว้บ่อันนั้นเท่าใด
มันบ่ได้ก็อย่าเธออย่าเธอได้ อย่าเธอเด็ดขาดเลยมันบ่ได้
บ่คิ้วไหมเนี่ย
คิวละ
บ่คิ้วเดี๋ยวเอาซิมเบิ่ง
เบิ่ง
มันอันน่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนน้ำเจ้าเนาะ
บ่คิ้วบ่คิ้วได้หรอวะ ใช่ป่ะเมื่อกี้มันกำลังอีใหม่นะเฮา
ขมได้ขมได้
ป้าก็บ่นำทอหันป่ะ
แจ๊ะเบิ่งแม่คันมันขมอย่าเอานะเสียดายเฮ็ดหยัง เสียรสชาติเบิดเสียสลาเบิด ขม
บ่ขม ขมเนี่ยคันขมก็เฮ็ดมือมา
ขม ชิมนะ
คมหรือบ่คม
ขมขม
โอ้โหเพิ่นว่าเฮ็ดใหม่ว่าซั่น
มันอ่ะนะเมาอ่ะนะ
เอออย่าสุเมาแม่เฮ็ดเด้อเฮ็ดนั่นแม่
บ่แม่นเมามันอ่ะนะคิดว่าอัน
เพิ่นว่ามันได้อยู่นะแม่
แจ๊ะเบิ่งก่อน ขมอย่าเฮ็ด
ว่ากะเจ๊ๆแต่อันนะเฮาอย่ามาเซอเต็มอันนี้
หม้อบักเยอะๆเสียดาย เสียดายได้คันมันเพอันนึงผักบัวนี่ซื้อเอามือก็ได้ได้
มันได้อยู่นะ
เอาน้ำเสื้อไหลแล้วมันก็บ่อันนั้นมันก็ชวนเป็นนามันในเดียวเนาะเอาแต่ว่าตำก็ตำ
เอาตัดสินใจวันนี้เอา
ขม
เอาอันน่ะโมน้อยให้มาซื้ออันน่ะ
เอามือ
ตักเสื้อแต่อันหันลองดูเขาที่ไปเอา
ส่งไอ้น่วงเทียงกัน
เขาตักอันนะ
สุดท้ายเขากาไปเอาน้ำเมื่อกี้มากิน คนละถ้วย
มืด
แม่กะมืด ดูของแม่จอย นี่กะมืด
เรียบร้อย
คนละถ้วยแต่ว่าตัวยังบ่ทันอยากเทื่อ หากก็กินข้าววางกี้นี่ อันนี้เขาแบบลองเทสเบิ่งว่าผ่านบ่หั้นนะ เทสเท่าใดกะแนวนี้ตลอดเนาะข้าวปุ้นหงสา มืดเอิดเติด แม่นไผก็มักต้อมก็มักกินเท่าใดก็2ถ้วย3ถ้วยไปแล้วต้อมกิน
ให้หงสาบ่มักของหงสายมักของผู้ใด คำผู้อื่นก็มาซิมลองเบิ่ง
โดย ปลาซุปปรุงน้ำเลย
นี่ตอนนี้เราสิมาอุ่นท้องด้วยการ
อันนี้
กิน ข้าวปุ้นก่อนเนาะเป็นข้าวปุ้นหงสา เพราะว่ามีของกินหลายๆอย่างเลยมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นพันซีนพันอีหยังต่างๆแล้วก็มีซีนงัวเผาที่ว่าไอ้หมดเราเอามานำหลังแต่ยังบ่ทันมาฮอดเทื่อเนาะแต่ว่าเราสิมาอุ่นท้องด้วยการกินข้าวปุ้นก่อน นี่ขั้นตอนการใส่เนาะ เขาเอิ้นว่าอันนั้นเนาะขนมจีน <laughs>
บ่แม่นเขา ขนมจีนเนี่ย
ขนมจีนนั่นแหละ นี่อันนี้มีผักแพรวแล้วก็อันนี้เป็นเหยื่อมันเนาะเหยื่อข้าวปุ้น เหยื่อขนมจีนแล้วก็เอาซีนนี่ ตักเลย ไก่3ตัวเนาะ3สิกิน
สามตัวคน
3ตัวพุ่นน่ะ รสเหลืออันเนี้ยนี่นะเบิ่งคักละ ยังกินหลายโพด
เยอะกินเอ้
แล้วก็อันนี้
ยยาซา
โอ้เบิ่งน้ำทุกคนเป็นข้าวปุ้นน้ำเจ้าเด้อข้าวปุ้นหงสา หลายๆคนก็เคยเบิ่งน้ำคลิปตัวที่เคยเฮ็ดแล้วเนาะอันนี้เป็นการกินอุ่นท้องเด้อแค่อุ่นท้องเด้อทุกคนอันนี้ <laughs> อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเอา
อ้าว
ข้าวปุ้นอันนี้น้ำข้นบ่แม่นเนาะ
ไข่เนี่ยมึงดู
บ่แม่น
ปุ้นน้ำเจ้า
น้ำเจ้า
น้ำเจ้า
น้ำเจ้าเอาของค่ะ
ข้าวปุ้นหงสาเนี่ยเป็นอันนี้แหละไอ้คาน ไอ้นี่บ่เฮ็ดได้กินจะบาทเหรอ
บ่
เดี๋ยวบ่มัก
โอ้อันน่ะ พ่อเราเจ้ากะปิอยู่ในรถมาเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวพ่อจิบกับเจ้ากะปิมาอันนี้บ่ต้องปรุงเลยทุกคนเพราะว่ามันพอดีละ พอมันเค็มแล้ว <laughs> อุ่นท้องนะทุกคนกับไอ้คานสองคนเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อนมันนึง นี่ คิดว่าน่าจะเห็นแล้วเนาะซัมนี่ อันนี้แบบว่าบ่ต้องปรุงเลยเพราะว่าเขาจะเฮ็ดน้ำมาพอดีละ จับมันเพชรเงาอะไรไป
ได้ข่าวว่าอายมันเหรอ
อายกับไอ้หมดมาแล้วเนาะ แล้วต้อมบ่ฮู้สิทันมาบ่มื้อนี้ จำเคยได้ในมะเขือเด้กะปิเด้ อ่ะพวก
อันนี้เอาบ่
แต่ว่ากินเท่าใดก็กินได้แต่หน่วยเดียวแหละเพราะว่ากินหลายแล้วมันสิเผ็ด
นี่เดี๋ยวกลับ
ใครอยากลองซีมมาเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวสิให้แม่ให้ได้กิน คันมาแต่ฟังไทยก็ได้
ให้มาละ ให้มาละ หิวแต่เถอะ เอ้า
ไม่ในร่ม
มันกัดน่ะ
อืม แลน้ำหมา
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวบ่ต่อกินข้าวปุ้นบ่
มาเด้อ
ปุ้นมาตอน
ซิมกับปุ้นก่อนละ
มาไหม
ข้าวปุ้นเหรอ
อ้าว
ปุ่นน้ำเจ้า
จุ่มมาเผาเหรอวะเจ๊น่ะ
เอา
น้องสา
เอากลับไปเฮือนเหรอเจ๊
ทายอยู่
แมน
อ๋อสบายดี <laughs> กับโบบอกได้เออได้
มันนะ เดี๋ยวบอยทำได้
โอ้สมพอแล้วเนาะคนละผมมาแล้วคนนั้น
ให้เดี๋ยวต่อ Happy Birthday น่ะ
นั่งหัวโตอีก
เออ
มื้อนี้คือจะมี
เฮ็ด Happy Birthday น่ะ
เบอร์กินจุ่มงัวเผาแล้วเอากลับเฮือนซะมื้อนี้เขากินข้าวปุ้นหมด
Happy birthday to
ล่ะ
เออ
you เนี่ยเด้อ
มา
กินอยู่กินอยู่
ให้นั่นได้ Happy Birthday จ้ะ
Happy birthday ดู
Happy birthday you you.
เอากูกินก่อนซะเลยนี่
Happy birthday you you.
กูบ่กินก่อน
กินเลยไหม
Birthday, happy
เอาดอกไม้อะ
Happy birthday you you.
เฮ้ย
Happy birthday you you. Happy birthday you you.
ไม่สิ
ก็ผู้ส่วนคำแจกกันเลยพร้อมกับอมสีดำๆมัน
Happy birthday you you.
อยากได้อยู่สมเด็จดิ จักกัน
สมเด็จพระ
เก่า
เจ็ดเจ็ดหรือเก่า
นเรศวร
ไม่อย่างต่อนี่นะ
น่าจะเก่าบักลาย
ไม่ยังนี่นะ
ของเช่า
ของชม
ของเราคู่
ต้องเอาไว้ไปใส่
เก่าซ้
สบายดี
สบายดีสาวน้อยมานี่สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี
โดยบ้า เบาเลย
เอาอย่างมาตอนไหน เอาอย่างมาตอนไหนยังอยู่กระตา
สุดยอด
เจ้าคู
แซ่บแซ่บอร่อยอร่อยเอาเสียงลงก่อนเอาเสียงลงก่อน เอาตัวสีฟ้าเลย
ตัวนี้อยู่ เปิดคลิปละ
เรียบร้อย อันนี้อุ่นท้องเลยอุ่นท้องอันนี้ อันนี้ก็อุ่นท้องพี่อันนี้
บ่ได้กิน บ่อันนี้อยากกินข้าวแล้วเพราะว่าบ่ได้กินข้าวสวยเนาะตื่นสวยแล้วมากินข้าวตอนนั้น10 โมง เฮ้ยลืมสบายดีเนาะ
มาจากซ่องของวัด
มื้อนี้ก็พบกับสาตีเนาะจากซองเดอะฮีโร่ลาว
คือเคยเลย ว่าแล้วนะ
มื้อนี้เราจะมากิน
ว่าแล้วนะต้องมีนะนี่
บ้านี่มึงก็จะเฝ้าตัดกู
เอาต่อ
เออเอามา
มื้อนี้เราจะมากินข้าวปุ้นเนาะสูตรหงสาผสมเวียงจันทน์เนาะจะเป็นข้าวปุ้น น้ำไก่
ขอบคุณน้ำเจ้า
ไก่ตอนเยอะๆนี่เลยข้าวปุ้นน้ำไก่มี บ่แม่นอุ่นท้องเด้อนี่นะแต่ว่ายกทมิตซื่อๆจังได๋สิได้กินอันงัวเผาอีกเพราะว่าเอางัวเผามา
เอายกทำอิฐคือกันใช่นะ
เขาจะไปบอกว่าอุ่นท้อง
เพราะว่า
เพราะว่ามันหลายเกินจะอุ่น
กินแล้วมันหอนท้อง
บอกไปเพิ่นกับบ่เชื่อว่าอุ่นท้องมื้อนี้ถ้วยสำบานสำเมืองนี่ แนวนี้นี่อุ่นท้องแนวนี้นี่เพิ่นอุ่นน่ะ แต่เราอย่าไปเว้ามันบ่คือ
เอาเนาะได้เวลาละเอาทอด ว้าว <laughs> บ่ยามันพอดีอยู่
กายโมง
พอดีไหม ไปเอาอันมีดอยู่นอกมาซอยไม่ค่อยหากว่ารับหนึ่งเดี๋ยวไปเอาก่อน นี่ของกินยกสองเฮาเนาะ เอาซอยก่อน อันนี้เอาไปเฮ็ดพันซีนเนาะ
พัน
ปกติเขาคือขั่วบ่แม่นเนี่ย
เออ
ขั่วก็ได้ปิ้งก็ได้
อันนี้ ป้าใบยาวแท้
หยาบเลยมันกรอบ
บ่ฮู้
มันเอาอันนั้นที่เอามีดผ่าหนักๆนะตบเอาไปอีกแล้ว
มันอันนั้นได้นี่นะ มันยาบได้เอ้ยว่านะ
มันคือหยาบ
มันยังบ่ได้อันนั้นแท้
พอมันได้แล้วข่อยว่า
ลองเบิ่งเนาะซีมเบิ่งคำหนึงก่อนเนาะ
มาข่อยซิมเข้ามา
อีอ่านเสื้อขยับ
นี่เนาะเป็น
อ่ะทำนี้เอาซีเดอร์มือ
เงินของเราทั้งหมดทุกคนเลย
อ่ะตามอ่านซะ
ของดิสันเนาะ1 ล้านกีบเนาะ
อันนี้ว่าตามอันนั้น
แม่นของตัวก็เอาใส่แล้วเด้อทุกคนเด้อ
อ๋อคือนี่มันก็คือน้อยโอ้
ก็ได้
อันนี้เป็นเงินตัวทั้งหมดเลย
บ่แม่นบ่แม่นละบ่แม่นละบ่แม่นละ
เก็บเงินตัวอยู่เนี่ย
เอาอย่างนี้เอานี้มันจึงหลาย
มันจึงหลาย
นะจัดก่อนจัดก่อน
ตาม
เฮ็ดเอาเด้อก่อน
ลำดับ ส่งน้ำส่งก่อน บ่ส่งไปก่อนเราอย่างมา
อันนี้มันเงินทั้งหมดที่สุ่มมาเนาะ
นำฮดก่อน
หลังจากสุ่มมาแล้วแล้วเราก็จะขอคืน
แมน
เสมอ เอาหน่อย
เอาเถอะเป็นพิธีซื่อ
เนาะเริ่มละเริ่มละเนาะ
เอาละน้องเขาพี่
แม่จ้อยเป็นคนพาเฮ็ดเนาะ
มาหดมาส่งสู่เจ้าเน้ออยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโฮมใจคือหนองคือนุ่ง อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะใดความไข้จะมีสื่อใดขายมานได้สื่อว่าบ่เห็นเอาฟังอนุญาตว่าที่กรรมคือน้องคือนุ่ง
ๆอ้าว
นะเอาเฮ็ดไปเออพวก
อันนี้ใบสุดท้ายมาเลย
เออเนาะ
อันนี้ต้องเอาไว้ก่อนมาเนี่ย
ปีใหม่ฟ้าใหม่
ก็ว่าความมือเขาผอมอะไรนั้นส่งนี่นะคุณส่งกะว่าไปนำพร้อม
จมเฮอแดมื้อนี้จมเฮอแด
ขึ้นมาเจอก็ได้
อีทาเต็นละโอเกียเซ็งไรอยู่หัวเขาอยู่ดีมีแฮงมันจะต้นนั้น คันว่าบ่อันนั้นนะบักอนุญาต
เอา
ไป
เอาวางอนุญาตปฏิกรรม
ได้ขายมาเลยก็เคยก็
ลูกพี่ตามคิวลูกพี่
เอาให้ได้ให้หมานให้หั่งให้มี
เอาลูกพี่ตามคิวก่อน
เอามาทางนี้
ปีใหม่ฟ้าใหม่
คิว
เดี๋ยว คิวตามระดับแต่
โอ้ใส่เงินให้ล้าน
ฉันสวยอะ
ยอด
เอาอยู่ดีมีแฮง
เข้มแข็ง
โอ้เจ็บขา
การก็ให้มันได้
เริ่มเจ็บบ่อยู่ดีมีแฮงละนี่
เป็นเจ้าเป็นนายได้ ร่ำให้รวยปีใหม่ฟ้าใหม่
อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโฮมใจเฮอลูกเฮอหลาน
อยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่
เอาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็ให้มีหน้าที่มีตำแหน่ง ให้ซื้อได้ขายมาเด้อ
จะยากจะขาดจะขืน
เดือนหน้าตั้งเจอเฮ็ดซอง YouTube แล้วเดือนหน้าเฮอมันผ่านสิอวยพรเนี่ย
เอา
เอาเดือนหน้ามันผ่านก็ต้อง YouTube ก็ได้
เบอร์เด้อ
ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวโอ้เนาะลืม
บ่รอบบ่รอบเนี่ย
ผ่านซอง YouTube แต่บ่เฮ็ดคลิป
บ่เดือนหน้าไปหลวงเขาบางอีกตั้งเจอเฮ็ดคลิปลง
ไปติดตามด้วยทุกคนเด้อโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาว
บ่แม่นเดอะฮีโร่ลาว
ขอให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้า สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพ่อเด้อ
เอาเจ็บเจ็บ
เจ็บโอ้
ทางบ้านโค้งบ้าน
สุข
ที่มองว่ารักของเต้า
ยินเด้อ
ค้าขายก็ให้มันได้ รวยมีลูกค้าหลาย
นั่งกินนั่งทาน
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
อายุตามคิวเจ้ามาเออจับ
งานบ่อนต่อมา
ดีเบอร์เดียวนึง
มีหยังล่ะ
เอาปีใหม่ฟ้าใหม่ ขอให้พ่อแม่มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดก็เป็นมาทุกคนแล้วเบอร์มันเป็นอีกรอบสองเด้อ
บ่หมด
ทุกคน
ยังบ่หมดเลย
แล้วก็เป็นน้องผมใช้แล้วก็แห้งลูกหลาน
ต่อ
โดยมันเป็นยัง
บ่เป็นหยัง
มันเป็นยังวะ
อ้าว
เอาไปเห็นว่าแตกเหรอ
เอาสุขภาพแข็งแรงเด้อ ซื้อได้ขายมาเฮ็ดธุรกิจก็ให้ร่ำให้รวยให้มีลูกค้าหลายๆ
ทางยืนยงอย่าลงจากได้อีกต่อไปได้
เออทิปก่อนก็ได้
ทิปก่อน
เอาก่อนซะ
ตั้ง
เออไปเลยไปเลย
ບໍ່ເວົ້າເລື່ອງເຖົ້າ ເວົ້າเรื่องลำดับ เรื่องไพ่
ตามสถานะ
ຂອບໃຈ ຂອບເຈີ ຂອບເຈີ
ปีใหม่ฟ้าใหม่เด้อตัวชีวิตเนาะ
ເອົາອັນນັ້ນ
ตีนได้ว่ะ
เอาไว้เอาไว้
อันนี้ใส่ก็ใส่
ตีนแนวใส่รูด
จิตใส่อยู่สุภาพ
อยู่ดีมีแหงเด้อ
ดีมีแฮงเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่
ไม่ฝ่าไม้
มาเป็นลูกเป็นเต้าแม่นี่สาอยู่เกียนอับอ่อนอยู่คนยิ่งยังอยู่ดีมีแฮง
ให้ได้ซะเด้อผู้นี้เด้อ
ให้ร่ำให้รวยดาว
ไปโตยเบิ่ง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 มันเมียนนะกัน
บ่เอาเดี๋ยวจะให้ฝาซักให้เดี๋ยวฝาซัก
โอกาสปีใหม่ขอให้พ่อแม่มีสุขภาพแข็งแรงสิได้ไขมันขอให้หลักๆก็ให้สุขภาพแข็งแรงนี่แหละ
<laughs> เนาะสุขภาพแข็งแรงเงินคำก็ตามมาแม่นแล้ว
จึงได้ซอยเฮ็ดสวนเลย
เอาอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงผมงอกหลาย
งอกหลาย
เฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็ให้มันก้าว
มันในหมื่นซับล้านซับแสนซับเด้อ
หลายคนอยาก
เฮ็ดนายูทูบเบอร์ก็ให้มันได้ฮอด
ซับ
หมื่นซับแสนซับไปได้เงินหลายๆเด้อ
สาธุ
มาต่อเลย
ต่อเดี๋ยว
เอาลูกจับจับไปลูกเอากดใส่มือกดใส่มือเอาบอกได้ไหม
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเด้อเป็นโฮมโซโฮมไซให้ลูกเด้ออันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมแข็งแฮงเด้อ
แข็งแฮงเด้อ
ก้มหัวก้มหัว
อยู่ดีมีแฮงเลยให้ใหญ่ให้สูง
อยู่ดีมีแฮงเรียนหนังสือมันเก่งปากแกมันเก่งๆเด้อ
ของพ่อของแม่เด้อให้เป็นเจ้าเป็นนาย
ขอบใจ ขอบใจเนี่ยมือทูดได้ไหม
ทู
เออ
สับ
ขั้นตอนต่อไปเนาะ
ต่อกันก็ได้ต่อกัน
เอาวางด้วยกู
ตาย
สู้
ประสุเกยลุงเอ้ยปีที่ปีเมอน้องนุ่งเนาะลูกหลานมาสุผู้สุคนมาสู่บัดเพียงตาครับสู่มาเพียงนามาสู่บัดสู่มาเจ้านี้ ผู้เป็นเอื้อยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต่อไปอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าใดความไข้อย่ามีเด้ออยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมใส่ลูกเต้าใดจะได้ขายมาได้คงเรื่องอย่าสุลงจักเด้ออยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโฮมใส่ลูกเต้าตลอดไป
ຄືແມ່ຈອຍວ່າແລ້ວເນາະ.
ລວມແມ່ ໄອ້ວ່າແມ່ ວ່າໝົດທຸກຄົນແນ່.
ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ ຄົບລູກຄົບຫຼານ ບໍ່ໄດ້ລັກຂອງ ບໍ່ໄດ້ລັກຂອງເຊົ່າ. ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ເນາະ ພວກລູກພວກເຕົ້າໄດ້ມາ
ມານຳກັນ ພ້ອມກັນແນ່.
ມາພ້ອມກັນເລີຍ.
ຍາດກັນເວົ້າລະ.
ເບົາຫວານຈະຂຶ້ນ ໂຕແຂງ.
ຜົມກະດົກໆຂຶ້ນອີກ.
ແມ່ກະຍາມເດີກະຫຼຸດຂີ້ໂພດບໍ່ລົງເທື່ອ ກັນເດີມັນລົງຊະບັດນີ້.
ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ. ໂດຍ
ມາໃນອິດຖີປີໃໝ່ນີ້.
ໂອ້ ປວດແຂນເວີຍ.
ຂໍອວຍພອນໃຫ້ລູກໃຫ້ມີໂຊກມີໄຊ
ປີໃໝ່ໃສງາມ
ລູກໃຫ້ຢ່າມາພານ
ເຕົ້າເດີ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ
ຢ່າມາບຽດ
ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຜູ້ເຮັດວຽກເຮັດການກໍໃຫ້ໄດ້ຍົດໄດ້ຊັ້ນ ໄດ້ໜ້າທີ່ຕຳແໜ່ງ ຜູ້ເຮັດທຸລະກິດກໍໃຫ້ມີລູກຄ້າຫຼາຍໆ ມີເງິນໄດ້ຫຼາຍໆເນາະ ຜູ້ເຮັດຢູທູບເບີ ຢູທູບເບີກໍໃຫ້ມັນມີຄະແນນຂຶ້ນຫຼາຍໆເດີ.
ບໍ່ເອົາຄະແນນ ເອົາເງິນ.
ພອນແກ້ວພອນທິບເນາະ ແມ່ຈະໃຫ້ເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນພອນລ້ຳພອນເລີດພອນປະເສີດ ເກີດມາບົນສະຫວັນ ເພິ່ນປັນມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ ມາອວຍພອນໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້ານີ້ ຜູ້ເຮັດວຽກເຮັດການຜູ້ນັ້ນກໍໃຫ້ໄດ້ເລື່ອນຊັ້ນ ເລື່ອນຊັ້ນ ເລື່ອນເງິນ ເລື່ອນຄຳເນາະ ໃຫ້ໄດ້ເປັນເຈົ້າເປັນນາຍ ໃຫ້ທ້າວຫັດພະຍາຫຸມ ທ້າວຕື່ມກາພະຍາຕື່ມຍົດຕື່ມສັກ ຄັນວ່າແມ່ນຜູ້ໃດໄດ້ທຳທຸລະກິດຄ້າຂາຍ ກໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ລາບໃຫ້ລື່ນ ຂໍໃຫ້ໂຊກ ຂໍໃຫ້ໝານ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ກິນຢ່າບົກ ຈົກຢ່າລົງເນາະ ອັນນ່າ ເງິນໃຫ້ໄຫຼນອງ ທອງໃຫ້ໄຫຼມາ ຫາເງິນໃຫ້ໄດ້ເຕັມກຳ ອັນນ່າ ຫາຄຳໃຫ້ໄດ້ເຕັມຫາບເນາະ ໃຫ້ມີລາບ ໃຫ້ມີໂຊກ ໃຫ້ມີໂຊກ ໃຫ້ມີໄຊ ຖ້າໄປທາງໃຕ້ທາງເໜືອກໍມີຊ່ວຍສູ້ແບກຫາບເນີ ຂໍໃຫ້ມີໂຊກລາບໄຫຼນອງມາ ອັນນ່າ ຂໍໃຫ້ໄດ້ອັນເຂົ້າຂອງເຕັມອັ່ງ ຂໍໃຫ້ໄດ້ເປັນເສດຖີ ໄດ້ນັ່ງກິນນັ່ງທານນຳບ້ານນຳເມືອງເນີ ຄຶດທຳ ຄຶດອັນນ່າ ກິນທານອັນໃດກໍໃຫ້ປະກອບເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ມີອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ທອນ.
ສາທຸ
ສາທຸ.
ນັ່ງທານໄດ້ບາດນີ້.
ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ເຕຍມຕົວແພງ
ກໍເຮັດອັນນີ້ ກໍເຮັດອັນນີ້ກໍ
ຢູ່ດີມີແຮງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນບາດນີ້.
ສາທຸ
ສາທຸ ໝົດລະຕິ.
ເອົາ ອັນນີ້ແດ່ນີ້ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປີນີ້.
ສາທຸ ໝານແທ້ວະ.
ບໍ່ ເປັນພິທີຊິໄດ້ ບໍ່ນຶກເອົາຄືນ.
ມີລະວ່າ ມີລູກຫຼາຍເນາະ ມີລູກຫຼາຍຄົນເດ້ ຄັນໄດ້ໜຶ່ງ
ດັງແມງແມບ.
ຫຼັງໄມ ຫຼັງໄມ.
ຂອບມົກຂອບໃຈນຳ.
อันนี้เป็นอ้ายกับเอ้ยหมดหมอเพิ่นซีสมมาแม่จ้อยเพราะว่า
อันนั้นใด
เพิ่นเป็นแม่เลี้ยงได้ตอนน้อยเนาะ
ตั้งแต่น้อยจน
เขาก็นั่งนำบ่
เอาแม่
อ่ะ
ตั้งแต่น้อยจนเยอะเนาะก็บ่ได้สมบัติสมมาจักเทื่อครับนับมาเป็นแม่คนที่สองเนาะเคยเลี้ยงเสิร์ชสู้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
มาแม่ต่อ
เคยป้อนข้าวป้อนน้ำมื้อนี้ก็
งามได้ทุกได้ยากมีอย่างนำก็คือวางอนุญาตบาติกรรมเพอลูกเพอหลานแต่หนีไปอ่ะ
ต่อไปเราอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความใครจะมีหูสังดาวขาวทางแก้วเด้ออยู่ดีมีแฮง
วิจ้างว่าเลยกับบ่แม่นแล้วนะ
สื่อใดขายมาน
สุขภาพแข็งแรง
เอาเจียมา
เอาสาธุ
ปัญญาตื้มยศตื้มซักผู้ใดก็ได้
จ้า
อันนี้
กินงัวไหนมานี่
นี่เนาะหลังจากแล้วพิธีแล้วก็แม่นไผก็พากันมาเฮ็ดแนวกินเนาะเฮาก็สิมากินข้าวร่วมกันแล้วก็ลมกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็จึงสิแจก ใหญ่กันไปเนาะ
บัดยามยากมาแล้วตัวไปหุงข้าวแล้วมื้อนึงก็กายยาม
นี่ <coughs> ตื้มตุ้ยดีขนาดนะทุกคนอันนี้
ดีนะ
แล้วก็อันนี้
มื้อนี้สิบ่30 40นาที
ฮอดแท้
สปอร์ต
นี่อีก
บอกได้ไหมอย่าง
ซินงัวเผาเออหมดซื้อมา
อันนี้แมนเอ้ยหมดซื้อมาเองเนาะบางคนอาจจะสงสัยเอ้ยหมดมันไผ
บอกเขาหูจักก็
เอาหัว
แท้
อันนี้เป็นเมียของเดอะฮีโร่ลาวเนาะ
อายเขาเมิด
เขา
อายเขาบอลเดือฮีโร่เรานี่แหละ
มีโอกาสโฆษณาเขาต้องเฝ้าโฆษณาเนาะอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามในซองเดอะฮีโร่ลาวเดี๋ยวเดือนหน้านี้จะได้ไปหลวงพระบางได้ห้ามห้องได้เบื้องคลิปหลายแน่นอน
หยัง นี่ตอนนี้เขากะสิมานั่งกินแบบซุมแซวแมวโพงกันเนาะ
เมนูเดเมนูเมนูเมนู
เมนูมื้อนี้ก็มีลวกสิ้นงัวเผา อันนี้เจียวจิ้มเนาะเจียว
เจียวเพียอันนี้เป็นเจียวหวาน
เจียวหวาน
แล้วก็จะมี
อันนี้เจียวพันสิ้น
พันซีน
อันนี้ปิ้งสิ้นหมูสามสั้น
ปิ้งซีนหมูสามซ้ำโดยหม้อบ่มีน้ำมัน
ฮะ
หม้อบ่เสื้อน้ำมัน
หม้อบ่ใส่น้ำมันก็ได้แต่หมูมันหลายละน้ำมัน
หม้อไร้น้ำมันในประเทศไทยเลย
โอเคเดี๋ยวเขาที่มานั่งกินในนึงเนาะแล้วก็คลิปนี้นี่โอ้โหเจอคือถือแถวอะคลิปนี้ตัวคิดว่ามันอาจจะยาวเกินไปละ
สองเฮ็ดไปสอง EP เลยนะครับบอก
บอกว่า EP เดียวก็พอละเดี๋ยวเขาจะเบื่อเดี๋ยวนี้เขายังเบื่อหรอก
ອັນນີ້ຂອງຫົງສາຕິ?
ບໍ່ ຂອງຫຼວງນ້ຳທາ. ເອົາແມ່.
ມັນເປັນໄຂ່ແບບອັນນ່າ ໄຂ່ອັນແຫ້ວນີ້ນະ.
ເດ້ ຢູ່ຫັ້ນ.
ເລື່ອງຂ້ອຍໃຫ້ເອົາ ຂ້ອຍເອົາຕິດຖົງຕະຫຼອດເວລາ.
ເຂົ້າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ.
ເອົາໄປນີ້
ເຂົ້າເຢັນບໍ່?
ຕອນນອນມາຕອນ
ເອົາ ຄັນເອົາ.
ໜຶ້ງແລ້ວເຂົ້າຂອງກິນຫຼາຍຫວາ?
ຊິເດີບ່ອນເພິ່ນ.
ເອົາຕັ້ງສັນຍາເຂົ້າມາເລີຍ. ເອົາຕັ້ງຍາເຂົ້າມາໃນດຽວ.
ນີ້ເດ້.
ເອີ ເອົາຍັບໃສ່ກັນໃຫ້ດີບໍ່?
ເພາະວ່າມັນອັນ
ມັນກວ້າງ. ແມ່ ເອົາໄປນີ້ແມ່.
ບໍ່ຕ້ອງຍື່ນເອົາກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງ ເອົາໄປເຮືອນກ່ອນ.
ເລືອກໄປດູຊະມາແມ່.
ຢ່າໄປເລີຍ.
ເອົາຊະ.
ສອງຖ້ວຍແມ່ເນາະ. ເຢັນກິນເລີຍ.
ຂ້ອຍຍອມເດີຂ້ອຍ.
ແມ່ນຜູ້ໃດມາ?
ມາເດີ ອີພໍ່ ອັນສັ່ງນຳເຂົາມື້ນີ້
ປາສົ່ງແບບ
ບອກອັນລະສູງຫັ້ນເອົາລົງ
ຂອງທິບຕິ
ໂລ 35 ບາດຈ້ະ ວ່າມື້
ຂອງຕອບ
ງາມ
ຂອງທິບ
ຕັ້ງເລີຍ ຢູ່ຫ້ອງອັນໜຶ່ງ.
ມາແປດີອາຈານ.
ທິບປະລົດ
ສວດຂຶ້ນ
ຂອບຄຸນ.
ມັນເປັນນ້ຳເປັນໄດ້ຂອງເຮົາເລີຍ.
ເປັນໝົດທຸກອັນ.
ນີ້ໆໆ ມານັ່ງນີ້ ມານັ່ງນີ້.
ນັ່ງຫົວໂຕະແມ່.
ນັ່ງຫົວໂຕະກໍບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ເອົາ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າແລ້ວໄປງານໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນງານສົມມາພໍ່ແມ່ ງານກິນເຂົ້າຮ່ວມກັນ ແບບວ່າຊ່ວງປີໃໝ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ຄົບໜ້າຄົບຕາເນາະ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຄົບໜ້າຄົບຕາເນາະ. ໂອກາດໜ້າຈຶ່ງເຈີກັນໃໝ່ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ທຸກຄົນສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານ ຄິດຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ໄດ້ແບບນັ້ນເດີ. ສາທຸ ບາຍບາຍ.